มีการเปิดเผยครับว่าทั้งลิโอเนล เมสซี่แล้วก็หลุยส์ ซัวเรซสองสตาร์ดังจากอินเตอร์ไมอามี่ถูกทางด้านของ MLS หรือ Major League Soccer สั่งปรับเงิน แต่ก็ไม่ได้ระบุจำนวนครับ เนื่องจากทั้งคู่นั้นทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในเกมเปิดฤดูกาลที่พบกับนิวยอร์กซิตี้ เอฟซี เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเลยครับ หลังจากที่จบการแข่งขันครับ เมสซี่นั้นได้ถูกจับภาพในขณะที่เขานั้นไปใช้มือจับหลังคอของเมดดี้ บาลูซีผู้ช่วยโค้ชของนิวยอร์กซิตี้และแม้ว่าทางบาลูซี่ครับจะสะดุ้งเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด ก่อนที่ทางเมสซี่จะเดินเข้าห้องแต่งตัวไป และต่อมาเมื่อจบเหตุการณ์ดังกล่าวไปครับ คนที่ต้องออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่จบเกม แน่นอนก็คือเฮดโค้ชของอินเตอร์ไมอามี่อย่างฮาเวียร์ มาเชลาโน ซึ่งเขาครับได้ออกมากล่าวว่า ผมไม่มีอะไรจะพูดหรอก มันเป็นเรื่องธรรมดาในสนาม ที่บางครั้งนักเตะอาจจะรู้สึกว่าผู้ตัดสินนั้นทำผิดพลาด แล้วเมื่อคุณอยู่ในสนามมันก็ยากที่จะควบคุมอารมณ์ บางครั้งสื่อก็พยายามที่ทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นการถกเถียงกับกรรมการ หรือการปะทะคารมกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม แต่สุดท้ายฟุตบอลก็คือฟุตบอล สิ่งที่เกิดขึ้นในสนาม มันจบที่สนาม เราต้องเดินหน้าต่อไป และโฟกัสกับเกมถัดไป ฮาเวียร์ มาเชลาโนกล่าว ส่วนในกรณีของซัวเรสครับ เขาถูกปรับเงินจากเหตุการณ์ในช่วงพักครึ่ง เมื่อเขาได้เดินไปแตะหลังคอของเบิร์กริซ่ากองหลังของนิวยอร์กซิตี้ในขณะที่ถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียด ก่อนที่ทางสตราหินยาธนาซีเยวิชครับจะเข้ามาห้ามทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตามครับ ทั้งในรายของเมสซี่และก็ซัวเรสนั้นจะถูกปรับเงิน แต่พวกเขาจะไม่ได้โดนโทษแบน และพร้อมลงช่วยอินเตอร์ไมอามี่ในเกมถัดไปที่จะพบกับฮุสตันไดนาโมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกานัดที่สองของฤดูกาลนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ